ปีกว่าก็สรุปว่าคณะนี้ก็ประมาณสามปี เพราะ
อ่า
เล่นคาเฟ่มาปีกว่า
อ่าใช่
วงลูกทุ่งปีกว่า
อ่าสามปี
ก็อ่าสามปีแล้ว
สามปี แข่งละ โดดกลับเข้าคาเฟ่
ออกจากลูกทุ่งกลับมาเข้าคาเฟ่เหมือนเดิม
เข้าเข้าคาเฟ่โดดเข้าคาเฟ่ตุ้ม อ่าช่วงนั้นรายการตะลุยตลาดตลกรีเทิร์น
อืม
นะฮะรีเทิร์นแกก็ ใครอ่ะที่เป็นเจ้าของ ตะลุยตลาดตลกเขาก็มาติดต่อ
ที่คุณยุ้ยเป็นพิธีกรป่ะ
อ่าใช่ใช่น่าจะใช่นะฮะ
อือฮะ ครับ
ก็ให้ผมอ่ะ นำทีมเข้าไปอัดตะลุยตลาดตลกเขาไปดูผมที่คาเฟ่ไหนไม่รู้
นี่เริ่มเข้าทีวีแล้วนะ
เข้าละเข้าทีวีละ
คณะคุณได้ไปอัดทีวี
ใช่ครับ ก็ไปออกรายการตะลุยตลาดตลก ผมจำได้ว่าออกขึ้น ขึ้นก่อนคณะ นะอะไรคณะหนึ่งผมขอไม่เอ่ย
อืม
นะครับคณะหนึ่ง ขึ้นไปแล้วฮามาก
หากว่าคณะที่แล้วด้วย
ครับ ฮามากฮาจริงๆฮาแบบฮามากจนผมลงมาข้างล่างคณะที่จะขึ้นต่อเขาบอกว่า
ไม่กล้าต่อแล้ว
เล่นซะฮาหมดแล้วแล้วพี่จะเล่นอะไรไอ้น้อง
อย่างนี้เลยเหรอ เอาทำไมเขามาพูดอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนคนร้อนวิชาพี่เหลือ เราไปฝึกวิทยายุทธมาทั่วประเทศประเทศเลย
อ่า
ขึ้นเวทีก็ขึ้นอัดเต็มที่เลยเวทีตลกเวที
ใส่เลยนี่ออกทีวีครั้งแรก
<coughs> ออกทีวี
ออกทีวีครั้งแรกด้วย
ใส่ตุ้ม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 เลยลงมาพี่พี่นี่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
พี่เอ็ดพี่เอ็ด
เอ็ดดี้ผีน่ารัก
ครับบอกไอ้น้องมึงเล่นขนาดนี้แล้วแล้วพี่จะตอแต้ว่า
อ่าไม่ต้องนะ
ประมาณนั้นนิสัยดีน่ารักพี่เอ็ด
ก็คือ คุณเริ่มเล่นทีวีคณะคุณเริ่มเล่นทีวี
ครับ
นั่นคือรายการแรก
รายการแรก
หลังจากที่รายการทีวีออกอากาศงานการเป็นไง
ครับ งานการเหมือนเดิม
เอาไม่ได้มีงานเพิ่มขึ้นเหรอ
<laughs> เหมือนเดิม
จริงๆออกทีวีไปปั๊บต้องมีแบบอุ้ยวงนี้มันเล่นดีมันฮาเลย
เหมือนเดิมแต่คือคือตลกนะผมมีงานอยู่แล้วไงพี่
อ๋อก็มีงานประจำอยู่แล้ว
วัน ครับวันหนึ่งสามมีสามที่แน่นอน ครับวันหนึ่งมีสามที่แน่นอนเพราะว่า เล่นดีไงไม่ค่อยหลุด
อืม
นอกจากว่าร้านเขาจะอยู่ไม่ไหวไม่ค่อยหลุดแล้วราคาไม่แพงช่วงนั้นผมเล่นพันพันห้าพันแปด
อ่าฮะ อืม พันห้าพันแปด
ครับสมัยนั้นพันห้าพันแปดเล่นเป็นตลกเล็กนะฮะ
อืม
พันห้าพันแปด แล้ว จังหวะที่จะต้องเลิกเนี่ยมันมันมีข่าวมาจากทางบ้าน สมัยนั้นพี่จำได้ใช่ไหมที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ว่าผมทำกับพี่ชายสองคน
ทำเหล็ก
ทำเหล็กแล้วบังเอิญผมมีพี่ชายอีกสองคนไม่บังเอิญหรอกเรื่องจริง
อืม อ่าไม่มีมี
จะบังเอิญทำไม
อ่า
อีกคนนึงเนี่ยทำงานบริษัทเอกชน
อ่าฮะ
อีกคนนึงก็ทำงานบริษัทเอกชนซึ่งเงินเดือนเขาสูงมากเลย
อ่า
เขาลาออกจากงานมา เพื่อมาทำธุรกิจเหล็กของครอบครัวให้โตยิ่งขึ้น หาผมเลยหรือพร้อมหรือยัง
อืม
หรือพอหรือยัง เขาบอกว่าพร้อมแล้วพอแล้ว พอแล้วกลับมา
แสดงว่าตอนที่คุณไปเล่นตลกครั้งแรกเลยคุณไม่ได้ปรึกษาญาติพี่น้องอะไรเลย
ผมทำอะไรผมไม่เคยปรึกษาใคร
คุณไปด้วยตัวคุณเองคุณก็ทิ้งธุรกิจเหล็กไป
ใช่ผม ทิ้งเลยผมไปแล้วก็พี่ชายก็โทรมาถามอยู่ คุณอยู่ไหน
เป็นไง สนุกพอหรือยัง
เล่นตลกอะไรนะ เล่นตลกอยู่ มาเห็นผมอีกทีออก เอาวิดีโอมาให้ดูออกทีวี
งงเลยน้องชายกูไปเล่นตลกได้ไง
ออกหนัง ออกหนังสือนี่อะไรนะดาราภาพยนตร์สมัยก่อน
อือฮึ
เนี่ยเขาเจอผมอีกทีแบบเนี้ย
คือจริงๆในตระกูลของคุณเนี่ยไม่มีใครไปเต้นกินลำกิน
ไม่มี
มีคุณคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้ปรึกษาญาติพี่น้องใครทั้งสิ้น
ไม่ได้ปรึกษาคือขายหน้าตาเป็นอาชีพเลยอะ
อย่างนั้นเลย
ประมาณอย่างนั้น
แต่ทีนี้ตลอดที่ไปเนี่ยไปเล่นตลกประสบการณ์ทั้งหมด ห้าหก ปี
ครับห้าปีประมาณ
ห้าหกปีตัดสินใจเลิกเล่นตลก เลิกเล่นตลกแล้วกลับมา
กลับมาทำธุรกิจขายเหล็ก
คุณทิ้งได้เหรอ
หมายถึงทิ้งตลก
ทิ้งตลก
ทิ้งได้ตอนนั้นผมทิ้งได้
เพราะผมว่ามันน่าจะเข้าเลือดคุณแล้วนะพวกเสกเสียงหัวเราะอะไรเข้าไปเยอะๆเนี่ยคือ คนเรามันเคยอยู่บนเวที
เข้า ใช่พี่ใช่
คุณทิ้งตรงนั้นเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ไม่เอา
ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาทั้งเรื่องของครอบครัวด้วย
อืม
คือพี่ชายบอกให้กลับเพราะว่า พี่น้องอ่ะอยู่เข้าออกจากงานมาเข้ามาสี่คนแล้ว ไม่ไม่ไม่รวมพี่สาวคนโตเอาเฉพาะผู้ชายห้าคนเนี่ย
อืม อืม
ก็เหลือผมคนเดียว
เหลือแต่ไม้
ใช่ถ้ากลับไปก็เป็นห้าทหารเสือ
อืม
สู้
คุณก็กลับมา
ผมก็กลับ
ทำธุรกิจเหล็ก
หลายปีนานร้านเหล็กผมเป็นสิบเป็นสิบปี หมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่แรกมาเลยนะ
ทำ อ่าฮะ กลับมาทำธุรกิจเหล็กถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
อันนี้คือทำทั้งครอบครัวเลยนะทีนี้
พอ ทั้งครอบครัวพออยู่พอกินมี โอเคอะทุกอย่าง
กำไรมีบ้างมี
มีบ้างอ่าไม่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมีเงินเก็บมีอะไรเงี้ยมีหมดทุกอย่าง
อืม อ่า อ่าฮะ แล้วจะไปจะมายังไงคุณมาตอนนี้ผมถามโดยรวมเลยนะฮะก็คือว่าคุณมาทำไงอยู่ที่ตลาดเอ่อเซ็นเตอร์อะไรนะตลาดเซ็นเตอร์
อ่าครับ ตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์
อ่าเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์ คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ก็ ผมก็ขายขับรถมาขายของถึงนี่ไง ช่วงนั้นตลาดนี้เปิดใหม่ๆไม่นาน
คือเปิดท้ายขายของคือคุณไปทุกที่
สิบปีที่แล้ว ไปทั่ว
ทั่วประเทศเลยป่ะ
ครับทั่วประเทศทั่วประเทศ
ไปหมดเลยตอนตอนตอนไปหมด
ไปหมดตลอดไปหมดนอนในรถช่วงนั้นอ่ะ
แล้วมาขายที่นี่ด้วยป่ะ
หนึ่งปีเต็มๆนอนในรถ ก็มาจบที่นี่ มีข่าวว่าที่นี่มีตลาดเปิดใหม่
อืม
ผมก็มา
มาขาย
ช่วงนั้นผมขายของจนหมดแล้วผมก็จะเหลือแต่หนังสือการ์ตูนเต็มเต็มรถเลย ขายหนังสือการ์ตูนเป็นคนชอบอ่านการ์ตูน
อ่า
ครับก็
ก็หนังสือเก่าหนังสือการ์ตูนที่เราเคยอ่านมาขาย
ใช่ไม่ไม่ไปขอเขา
ไปขอเข้ามาขายเหรอ
แต่แรกขายของตัวเองก็ไปขอเพื่อน
อือฮึ
เพื่อนก็เห็นใจอ่ะเอ้ยแต่ก่อนเขาเรียกเสี่ยไหม
อ่า อ่า
ทีนี้เสี่ยไหมไม่มีตังค์ละ
อ่า
อะไรเงี้ยคนที่เราเคยเกื้อกูลเขาไว้เขาเออ
เอาเอาไป
แล้วก็เอามาซื้อก็เต็มแล้วด้วยมันก็มาตั้งแผงขายที่นี่เลย
มาขายที่ตลาดเคหะเซ็นเตอร์นี่เลย
กะว่าเกิด
อืม
ก็เขาก็ตั้งขายของขายกันสี่โมงนะครับ
สี่โมงเย็นเริ่มตั้งขาย
แต่พอดีพอดีวันวันนั้นผมว่างไง
อ่าฮะ
ผมว่างผมก็มาตั้งแต่เที่ยงอะ
มาเที่ยงเลย
มาเที่ยงเลยผมก็ตั้งแผงเลยบ่ายโมงตั้งแผงตั้งสือเรียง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 
อืม
หิว
ตั้งคือตั้งแผงหนังสืออะไรไว้เรียบร้อย
ตั้ง อ่าครับกลางกลางหนังสือเตรียมขายป้ายขายตั้งไว้หมดละ
อ่า
หิว
อ่าโอเคหิว
ไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าของก็เอาไว้นี่แหละ
ครับ ของไว้นั่นแหละไม่หายหรอก
อ่า
ฝน
ฝนธนสุนทรมาเยี่ยม
ฝนตก
ฝนตก
ครับ
คุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่ของพวกหนังสืออะไรของคุณเนี่ยก็คือว่า เอากางไว้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงกลาง
ฝนตกอ้าวฝนตกแล้วคุณทำไง
ฝนตก น้ำตาไหลไง
น้ำตาไหลเพราะว่า
เปียกแน่นอนแล้วเจ๊ง ภาษาบ้านพี่เรียกภาษาบ้านขอยืมภาษาบ้านพี่เจ๊งเจ๊ง
เจ๊งไง ขายหนังสือก็คือแบบเอาฝนตกเปียกหมดหนังสือ
กินก๋วยเตี๋ยวไปนี่ก็น้ำตาก็ไหลเงี้ย
เอาคุณไม่วิ่งมาเก็บอ่ะ
วิ่งอะไรล่ะไกลขนาดนั้น
ไกลเลยเหรอ
เกือบ แปดร้อยเก้าร้อยเมตรวิ่งไป
ไม่คือไม่ทันเลย
ไม่ทันแล้วกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
ก็ปล่อยมันเอาอ่ะอย่าเปียกเปียกไป
ช่วงนั้นก็นึกร้องเพลงเลยอย่า อย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอนึกเลยนึกถึงเพลงนี้เลย
อ่าฮะ
ของคุณอ้อมนี่เลย
ครับ
พอนึกว่าเดินไปเนี่ยยุ่ยแน่นอน
หนังสือคุณก็คือว่าโดนฝนโดนฝนเปียกหมดก็คือขายไม่ได้
ไม่ได้ก็คือเจ๊งทันที
หมดเลยก็คือเงินไม่มี
ไม่มีเงินตอนนั้นก็คือในกระเป๋ามีแค่ค่าก๋วยเตี๋ยวอะ ผมจำได้เลยในกระเป๋าผมมีแค่ค่าก๋วยเตี๋ยวกี่บาทไม่รู้แต่
แต่คุณยังมีรถอีกคันหนึ่ง
รถไม่มีน้ำมันเติมไง
แล้วคุณทำไงทีเนี้ย
จอด รถไม่มีน้ำมันเติม
จอดที่ตลาดเทพประสิทธิ์นี่นะ
จอดที่นี่แหละ จอดที่นี่เลยไม่มีน้ำมันเติมไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้วก็มื้อที่กินก็เป็นมื้อสุดท้ายด้วยที่มีตังค์จ่าย
อ่าแล้วคุณไปทำอะไรต่อทีเนี้ยยังไง
ก็พอดีที่ตลาดเทพประสิทธิ์เนี่ย
อืม
มีพี่คนหนึ่งก็เดินบอกเขารับสมัครเด็กโบกรถ
อ้าว
เด็กโบกรถปิ๊บปิ๊บปิ๊บดูแลรถจอดทางนี้ครับจอดทางนี้จอดทางนี้ครับจอดทางนี้ขยับรถขยับรถขยับรถ
อ้าว
ก็มาเลยพี่ก็
คุณมาขายของแต่ว่าของขายไม่ได้ก็คือธุรกิจตรงนั้นก็คือขายหนังสือโดนโดนฝนเปียก
ครับ ครับโดนฝนเปียก
แล้วทีนี้เขาเปิดรับสมัครคนโบกรถ
ใช่ครับ
คุณรับสมัคร
ผมก็มาสมัครมาเจอพี่สุภาพที่นี่ผู้จัดการใจดี
ครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
เขาก็มองเลย
อ่าฮะ
ไหวเหรออะไรประมาณนี้คือเขาก็ เพราะว่าตอนนั้นคือผมลืมเล่าข้ามไปนิดนึงช่วงระหว่างขายก๋วยเตี๋ยวตอนที่ผมขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
ก่อนขายก๋วยเตี๋ยวผมหนักหนึ่งร้อยแปดสิบโล
โอ้
แล้วผมลดน้ำหนักตอนขายก๋วยเตี๋ยวใช้ใช้เวลาหนึ่งปีหกเดือนลดมาเหลือแปดสิบเจ็ดโล
โอ้โหลดได้เยอะเนาะ
ผมลดเพราะว่าผมนึกในใจว่าผมต้องลำบากแน่
อืม
ถ้าผมไม่ลดผมผมจะหากินไม่รอดผมก็เลยลดใช้เวลาลดช่วงนั้นแหละแล้วผมแล้วผมก็มาขายหนังสือแล้วก็มาเจอเนี่ยมาสมัครงาน
อืม
เพราะฉะนั้นที่พี่สุภาพผู้จัดการเห็นเนี่ย
อืม
ก็คือรูปภาพลักษณ์ผมในน้ำหนักแปดสิบเจ็ดโล
เอ้าทำไมเขารับคุณพ่อน้ำหนัก
อ่าเขาไม่รับเพราะน้ำหนักแต่ผม คือถ้าผม ทวนเหตุการณ์ให้ฟังถ้าผมร้อยแปดสิบโลมาเขาไม่รับแน่ถูกไหมพี่
อ๋อ อ๋อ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 
อ่า นี่คือสาเหตุที่ผมลดน้ำหนักในช่วงนั้น
อือฮึ
คือเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ความจน
คุณเริ่มต้นมาอยู่ที่ตลาดเคหะเซ็นเตอร์
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นเด็กโบกรถ
ตรงนี้ เป็นเด็กโบกรถ
โบกอยู่นานไหม
โบกอยู่ เก้าเดือน
เก้าเดือน
ครับทำงานอยู่แค่สามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์สมัยก่อนตลาดเปิดแค่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันได้ห้าร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ทำสัปดาห์ที่สองขึ้นเป็นหกร้อย
อืม
ทำสามเดือนขึ้นเป็นเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าเก้าเดือนขึ้นเป็นเก้าร้อย
อืม
เงินผมขึ้นเร็วมากเลยผมงงมาก
มีเงินเก็บไหม
ไม่มีพี่เพราะว่าทำงานแค่สามวัน ทำงานแค่สามวันแล้วก็เช่าบ้านอยู่เดือนละพันตอนนั้น
อ๋อ
อ่า
โบกรถอยู่ดีๆจะพัดจะโผคุณขึ้นมาเป็นตำแหน่งอะไรอีก
อ่า โบกรถอยู่ดีเขาก็มีการประชุม ที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งของจุดพนักงานทั้งหมด
ครับ
อยู่ดีเขาก็ประกาศให้ผมขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนก ดูแลพื้นที่
ไม่คุณขึ้นเร็วนะเนี่ย
ขึ้นขึ้นเร็วมาก
หนึ่งเงินเดือนขึ้น เงินเงินค่าโบกรถขึ้น
ใช่จากจากที่ทำสามวันห้าร้อยห้าสิบกระโดดขึ้นมา เก้าพัน เลย
แล้วจู่ๆอยู่มาประมาณ ปีกี่เดือนนะ
เก้าเดือน
เก้าเดือนคุณได้มาเป็นหัวหน้าแผนก
ครับ
หัวหน้าแผนกดูแลพื้นที่
ครับมีกินเลยเงินเดือน เก้าพัน มีกินเลย
เขาไม่มีคนอื่นมาสมัครหรือว่าเขาตั้งใจจะเอาคุณ
ผมก็ไม่รู้อ่ะหน้าตาดีมั้งพี่ผมก็ไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานไม่
อันนี้ผม ใครเป็นคนแต่งตั้งคุณ
ผู้จัดการกับเจ้าของที่นี่ อ่าพี่สุภาพ
ผมไปถาม
คุณสุภาพ
ผมไปถามคุณสุภาพได้ไหมว่าทำไมเขาถึงรับคุณ
ไม่ ได้ได้ได้ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่
เหรอ
ได้ ทำได้
อ๋อคือรับคุณขึ้นมาแล้วก็ หลังจากที่ได้เป็นหัวหน้า หัวหน้าแผนก
ครับ
ตอนนี้ก็คือดำรง ดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกพื้นที่
ตอนตอนนี้ผมผมควบควบสองตำแหน่ง
คือ
หัวหน้าแผนกพื้นที่แล้วก็เป็นหัวหน้าแผนกช่างซ่อมบำรุง
อยู่ตรงนี้ทุกวัน
อยู่ตรงนี้ทุกวัน
คุณทำอะไรมั่งแต่ละวัน
ก็ดูแลในเรื่องของการจัดตลาด ดูแลเรื่องของพื้นที่ดูแลลูกน้องสี่สิบกว่าคน
วันนี้คุณมีลูกน้องสี่สิบกว่าคนเลยเหรอ
น่าพี่มีเรื่องที่ไหนบอกผมนะ
คุณเอาลูกน้องมาทำอะไร
เอามาโบกรถเหมือนที่เราเคยโบกกันแหละ
อ๋อ
เราก็เหมือนรุ่นพี่อ่ะ
ก็คือ ลูกน้องสี่สิบคนนี้ก็จะแบ่งกันไปว่าโอเคคนนี้ไปทำนู่นทำนี่คนนี้โบกรถ
ครับ คนอ่ะคนนี้ดูดูล็อกขายสินค้าคนนี้ดูมอไซค์คนนี้ดูรถใหญ่นะอะไรคนนี้คนนี้อ่าดูแลโซนนี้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 แบ่ง
ตัวคุณอะตัวคุณอะคุณทำอะไร
ก็เดินไปเดินมา
เดินไปเดินมานี่คุณ
เดินไปเดินมาก็คือบริษัทผมเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจะมีระเบียบมากก่อนลงปฏิบัติงานเขาจะมีการตรวจแถว ใช่ไหมอ่ะมีการตรวจแถว
อ๋อ คุณเป็นคนตรวจเหรอ
ผมเป็นคนตรวจก็เหมือนกับว่า ทบทวนกันว่าเออวันนี้งานมีอะไรน้องวันนี้มีอะไรมีอะไรอะไรงานเป็นไงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างอ่าอย่างเงี้ย
งั้นผมขอไปดูได้ไหม
ได้ได้
เวลาคุณทำงานเนี่ย
ได้ได้
ผมไปเลยนะ
ได้เดี๋ยวไปได้
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับไปดูกันแล้วกันนะครับว่า วันเนี้ยแต่ละวัน
ครับ
คุณไม้เขาทำอะไรกันบ้างนะฮะเพราะว่ามีน้องๆรู้สึกว่าในออฟฟิศที่นี่เขาบอกว่าคุณไม่ค่อยทำอะไรนะ
มันมันไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรพี่เขาไม่เห็น
เอางั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าคุณไม้เขาทำอะไรครับเชิญครับ
<laughs> เขาไม่เห็น ใช่ครับ